สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณอีกครั้งนะคะ หลังจากที่หายกันไปประมาณ 2 เดือนเนาะ ต้องกราบขออภัยทุกท่านจริงๆนะคะ ที่ติดตามมิแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณนะ วันนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ เรามาตรวจเช็คดวงกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ผ่านช่วง สงกรานต์กันมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆคนนะคะ เรามาดูดวงการงานของคนที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ ดวงการงานจะเป็นอย่างไร ช่วงนี้หาก ท่านใดที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ นำเข้าส่งออกก็ได้นะ เป็นกิจการของตัวเอง กิจการส่วนตัวก็รุ่งโรจน์ทีเดียวนะคะ การเป็นนายหน้าอสังหา หรือการเป็น ทำอสังหาที่ทำเป็นของธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ สามารถทำได้เช่นกันนะ จัดสรรนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็ทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นค่อนข้างเยอะนะ ถ้าคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มักจะความคิดเห็นหรืออะไรที่มันไม่ค่อยตรงกับคนอื่นอะทำแหวกแนว ไม่ชอบเหมือนใคร ไม่ชอบเหมือนคนอื่น ทำในทำนองที่เขาเรียกว่า สไตล์ของฉันน่ะ ไม่ชอบตามใครประมาณนี้นะคะ แล้วข้อควรระวังอีกข้อสักข้อหนึ่งเนาะ ช่วงที่เราคิดว่าเรามักจะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ เหนือกว่าคนอื่น แปลกกว่าคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังสักนิดนึงนะ อาจจะทำให้ เราเองเนี่ย มันมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงก็จริงนะคะ บางทีมันสูงจนเกินไป ในบางครั้งอาจจะทำอะไรให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ ฉะนั้นแล้วคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะคะ ช่วงนี้หากที่ทำงานมีปัญหาตัวคุณเองจะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคนั้นได้อย่างราบรื่นนะคะ พูดง่ายๆว่าตัวคุณเนี่ยมักจะแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดค่อนข้างมากนะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ให้ อย่ามีความมั่นใจในตัวเองค่อนสูงจนเกินไปนะถามว่ามี คำว่ามีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยดีไหมดีมากๆนะคะแต่ว่าก็บางทีเนาะก็ฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคุณเป็นผู้นำคุณเป็นผู้ตามก็ฟังเสียงของคนรอบข้างฟังเสียงของเพื่อนร่วมงานนะคะจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังเนาะเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันศุกร์นะ ช่วงนี้การเงินนะคะคุณเป็นคนหมุนเงินค่อนข้างเก่งนะแล้วก็มักชอบอะไรที่มีความท้าทายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะแล้วถ้าเกิดว่า จะไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูแล้วมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะให้คิดดูให้ดีนะความมั่นใจเรามีก็จริงนะแต่ศึกษาให้รอบคอบอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมากจนเกินไปนะคะมีโอกาสที่จะโดนหลอกโดนโกงได้นะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็ต้องดูให้ดีถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้รับมือกับมันได้ค่อนข้างดีนะถ้าเราวางแผนได้ดีนะคะ และช่วงนี้การจัดการระบบการเงินการบริหารจัดการทางการเงินของคุณค่อนข้างโอเคนะมีหนำซ้ำอาจจะมีโชคจากการเงินจากด้านการเงินก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่หรือคนคอยให้ความการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะอย่างอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าคุณ อยากหารายได้เพิ่มมากขึ้นก็ลุยได้เลยนะคะจะได้มีเงินเข้ามาหลายทางนะแล้วก็มีคนเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลาทางด้านการเงินความรู้อะไรเงี้ยและคุณเองก็มักจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวคุณเองไม่ค่อยได้พึ่งใครนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ใช้จ่ายให้ระมัดระวังอยู่ในแบบความพอดีพองามแบบพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะ สุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไร ช่วงนี้ควรเน้นนะคะว่าดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆนะบางทีเนี่ยคุณเขาเรียกว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนเนาะแล้วก็คิดมากเครียดกังวลนะคะหรือไม่แบบบางทีอาจจะเป็นหนึ่งละเครียดเรื่องงานสองเครียดเรื่องหลายๆเรื่องเข้ามาปะปนกันนะคะอาจจะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้าเป็นไมเกรนเป็นไบโพล่าก็เป็นได้นะคะควรใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆแล้วก็ช่วงขานะคะ ช่วงจะเดินจะเหินจะเดินทางจะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเดินเยอะเดินยืนเยอะนั่งเยอะก็มีโอกาสที่จะล้าวลงขาได้นะคะ ช่วงนี้ก็ใส่ใจอาหารการกินเป็นพิเศษหน่อยนะคะ แล้วก็บางที รสชาติมันไม่ถูกปาก มันไม่อร่อย ก็ไม่กิน ทั้งที่ว่า ของเหล่านั้นน่ะมันค่อนข้างมีประโยชน์ แต่คุณก็ไม่เลือกกินที่มีประโยชน์นะ ไปกินของทอดของมันของที่แบบทำให้ตัวเองมีความสุขอ่ะ อันนั้นใช่นะ แต่ระยะยาวจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพได้นะ เบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงนะคะ บางทีเนาะอาจจะเกี่ยวกับการดื่มกินเที่ยวก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วอีกอย่างที่บอกเนาะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อน ระมัดระวังเรื่องการเลือดลมไหลเวียนไม่ค่อยสะดวกปวดหัวหน้ามืดตาลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้การอาหารการกินเนี่ยค่อนข้างมีผลมากๆนะ ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย ใส่ใจอาหารการกินเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เรื่องความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในบางครั้งก็อยากจะอยู่เป็นโสดซะงั้น แต่บางทีก็อยากหาคนมาคอยดูแลคอย support เอาใจใส่ อยากให้มีครอบครัวที่ลงหลักปักฐาน ครอบครัวที่มั่นคงนะคะ แต่ว่าก็ด้วยความที่ตัวคุณเองเนาะบางครั้งเนี่ยมันสุดโต่งในเรื่องความรักมาก็ค่อนข้างเยอะ ผิดหวังกับความรักก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่อง จะเจอคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือคนที่เจ้าชู้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากคุณเลือกดีๆ ใส่ใจในการเลือกคู่ครองคนรักดีๆนะคะ คุณก็จะมีความ เขาเรียกว่าเหมือนหาคู่หาคนรักที่ลงหลักปักฐานกันได้ หาคนที่เป็นเสาหลักให้คุณได้นะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คอยอุปถัมภ์ค้ำชูกันในยามแก่เฒ่าไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ดูให้ดีๆนะคะ ว่าคู่ของคุณเป็นแบบไหนเลือกให้ดีจัดสรรให้ดี บางครั้งก็เจอมาเยอะแล้ว พอเหอะอะไรอย่างเงี้ยในความคิดของคุณมักจะบอกว่า เออฉันอยู่เป็นโสดก็ได้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีคู่ก็ได้ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ยังมีความคิดที่จะมีคู่อยู่นะแต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกัน บางคนแบบเออฉันอยู่สวยๆโสดๆรวยๆอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ อยู่แบบสบายๆชิลๆแต่บางคนที่เจอเนื้อคู่แล้ว ก็อาจจะเจอเนื้อคู่ที่ เขาเรียกว่าเหมือนพ่อเหมือนพ่อก็ไม่เชิงเนาะแต่ว่าดุมากร้ายมากนะคะ อีกอย่างอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีๆนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้โชคลาภอาจจะยังไม่โดดเด่นมากนักนะคะ เน้นทำบุญปล่อยสัตว์ปีกสัตว์ น้ำ บ่อยๆนะคะ จะ ทำให้เราเริ่มแบบดีขึ้นเนาะ การเงินการโชคลาภก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้ทำบุญเยอะๆนะ คำว่าทำบุญเยอะๆไม่ใช่ว่าจะไปทุ่มทุนหรือเอาเงินก้อนนั้นน่ะไปทำบุญนะ ไหว้พระสวดมนต์ก็ทำบุญได้แล้วนะคะหมั่นอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเรานะคะ บ่อยๆได้ยิ่งดี ทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ และถ้าเกิดว่ามี โอกาสเนาะไปปล่อยสัตว์น้ำปล่อยปลาปล่อยนกได้จะดีมากนะคะ ช่วงนี้ก็ถ้าอยากเล่นก็แค่หอมพอหอมปากหอมคอเนาะอย่าทาลำลึกนะคะ บอกสม่ำเสมอบอกเสมอมาว่าการเสี่ยงโชคหรือการเสี่ยงโชคเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสนับสนุนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเสี่ยงโชคก็ลองดูค่ะ พอหอมปากหอมคอนะ มาดูเลขนำโชคกันนะคะ 2 8 4 1 3 0 ขอให้โชคดีนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ